สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นี่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช็คเงินเข้าบัตรคนจนได้เลยครับนี่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยกรมบัญชีกลางนะครับ เริ่มจ่ายเงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้กับผู้ถือบัตรคนจน รายเก่าจำนวน สิบสี่จุดห้าสี่ ล้านรายนะครับ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหนึ่งพฤษภาคมดังนี้นะครับมาดูกันเลย นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ที่เข้ามาไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ วงเงินซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ สองร้อยทับสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับล่าสุดเลยนะครับนี่ ส่วนลด ค่าซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาท ต่อสามเดือนนะครับ นี่นะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วก็ประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อยบาทต่อเดือน ครับ ค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล และขสมกห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทม อัปเดตล่าสุดวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเมื่อวานนี้เองผมเอามาลงให้ดูนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ นี่นะครับเริ่มจ่ายอะไรบ้างนะครับเริ่มใช้เดือนนี้ได้เลยนะครับวงเงิน ซื้อสินค้า ส่วนลดก๊าซหุงต้มนะครับ แล้วก็มีเงินสังเคราะห์ เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มี เงินคืนค่าไฟฟ้านะครับนี่เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือน ต่อเดือนนะครับแล้วก็เงินค่าน้ำประปานะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ถือบัตร ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาท ผู้ถือบัตรต้องชำระเอง นะครับ แล้วก็ เงินเพิ่มเบี้ย ความพิการ นะครับนี่สองร้อยบาทต่อเดือนอัปเดตล่าสุดเลยนะครับนี่ครับฟังเน้นๆถ้าใคร ฟังไม่ทันก็กด stop แล้วกด ดูหลายๆรอบนะครับนี่ความรู้ใหม่นะครับ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงิน เบี้ยความพิการครับนี่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นี้ลาไปก่อนสวัสดี